แห้งหรอก เต็มไม่ได้อพยพหนีมาเขานี่ก็เต็มเลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับ เคล็ดลับนะครับในการไล่มดออกจากน้ำตาลนะครับ ง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องอไปเคาะหรือเอาไปตากแดดนะครับ วิธีการนี้นะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ก็ทำในครัวเรือนเลยนะครับ ในครัวทำกับข้าวได้เลยนะครับ นี่ครับก็มดนะครับเขาจะขึ้นน้ำตาลนะครับ นะครับ วิธีการก็คือเราจะเอาไปตั้งไว้ที่หัวแก๊สเราเลยนะครับ ตั้งไว้แบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไป ทำการเปิดแก๊สนะครับ เราจะตั้งทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่ามดนะครับได้กลิ่นของอ่า แก๊สนะครับเขาก็จะเหม็นนะครับ แล้วก็จะหนีออกไปนะครับ ก็เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่ามดนะครับจะไม่ขึ้นเตาแก๊สนะครับ เพราะว่ากลิ่นของ แก๊สนะครับที่มีกลิ่นฉุนนะครับ ก็ไม่ใช่กลิ่นของแก๊สนะครับกลิ่นที่เขาเอาใส่แก๊สนะครับ เพื่อที่จะให้ เวลามีจุดรั่วนะครับ เราจะได้กลิ่นนะครับรู้ว่าแก๊สรั่วนะครับ แต่ ถ้าจริงๆแล้วนะครับ แก๊สจะไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีสีนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่านะครับมดเริ่มหนีออกไปนะครับ เห็นไหมครับ ออกจาก นี่นะครับ นี่ครับ คือเราไม่ต้องใช้เวลานานนะครับ ถ้าเราไปตากแดดนะครับ ก็ต้องรอให้แดดออกให้ร้อนนะครับ แต่ว่าเราใช้วิธีนี้นะครับ มดเขาก็จะทำการ ออกไปนะครับ ก็ใช้ได้ ทุกอย่างครับอาหารนะครับ ถ้ามีมดขึ้นนะครับ เราก็ เอามาวางไว้ตรงหัวแก๊สแบบนี้นะครับ หรือใครที่ทานอาหารไม่หมดนะครับ บางบ้านนะครับ ก็มดเก็บไว้มดก็จะขึ้นนะครับ เราเก็บไว้ตรงหัวแก๊สแบบนี้นะครับ มดจะไม่มาขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับ เราตั้งทิ้งไว้มันยังไม่ถึงห้านาทีนะครับ ก็จะเห็นว่ามด เริ่มทยอยออกไปจะหมดแล้วนะครับ นี่ครับ จากที่เขาเดินไปลงไปนะครับ ครับก็ทยอยออกไปนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เหลืออ่าสี่ห้าตัวนะครับที่ยังอ่า ไม่ไปนะครับเดี๋ยวเขาก็ ทยอยหนีออกไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็เห็นไหมครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ นี่นะครับตอนนี้นะครับมดก็ได้ทำการออกไปจนหมดแล้วนะครับ ก็มีเหลือบ้างครับตัวสองตัวนะครับเดี๋ยวเขาก็จะออกไปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ